ที่สุดแห่งการบริการที่มากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ และการเดินทางทุกที่ทั่วโลกทุกกรมธรรม์ เอกสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าไทยประกันชีวิตเท่านั้น ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ให้บริการแนะนำและประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินจากโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลหนึ่งไปยังสถานพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง เมื่อผู้เอาประกันอยู่ในภาวะวิกฤตและมีความจำเป็นทางการแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ดีกว่า บริการแจ้งข่าวฉุกเฉินแก่ครอบครัวผู้เอาประกันในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ และบริการจัดการนัดหมายกับแพทย์ท้องถิ่น กรณีเดินทางไปต่างประเทศ หากกระเป๋าเดินทาง หรือหนังสือเดินทางสูญหาย ยังมีบริการแนะนำและประสานงานช่วยเหลือฉุกเฉิน รวมถึงบริการข้อมูลสถานทูตทั่วโลกอีกด้วยครับ ผู้เอาประกันทุกรายของกรมธรรม์ทุกประเภทที่มีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปี และกรมธรรม์มีผลบังคับ สามารถขอใช้บริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ได้ครับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ต้องการขอใช้บริการภายในประเทศ ติดต่อศูนย์บริการข้อมูลผู้เอาประกัน โทร หนึ่งหนึ่งสองสี่ กด สอง แจ้งชื่อ นามสกุล เลขที่กรมธรรม์ อายุ จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ในกรณีขอใช้บริการเมื่อเดินทางไปต่างประเทศ ผู้เอาประกันต้องแจ้งลงทะเบียนเพื่อขอรับความคุ้มครองในต่างประเทศทุกครั้งก่อนการเดินทาง ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สาม วัน โดยสามารถลงทะเบียนด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันไทยประกันชีวิต หรือทางเว็บไซต์ไทยประกันชีวิต เลือกบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ แล้วลงทะเบียนเดินทางไปต่างประเทศได้เลย จากนั้นระบุรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล เลขที่หนังสือเดินทาง วันที่ออกเดินทาง และวันเดินทางกลับ พร้อมปลายทางที่จะเดินทางไปด้วยนะครับ การลงทะเบียนจะสมบูรณ์ ต่อเมื่อบริษัทได้ยืนยันการลงทะเบียนแล้วเท่านั้นครับ เพียงเท่านี้ก็อุ่นใจตลอดการเดินทาง หากเกิดเหตุฉุกเฉินเมื่อพำนักอยู่ต่างประเทศ ติดต่อศูนย์ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ โทร หกหก สองสองห้าหก เจ็ดสามสามสาม แจ้งชื่อนามสกุล เลขที่กรมธรรม์ อายุ เพื่อขอรับบริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สบายใจทุกแห่งหนกับไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์ และการเดินทาง โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และไม่มีการเพิ่มค่าธรรมเนียมในเบี้ยประกันแต่อย่างใดครับ ให้ทุกบริการแทนความห่วงใย ไทยประกันชีวิต Signature Service